โอเค ลา ไหนพูดสิ
ลา
ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 
ลาลาลา
โอเค โอเค ร้องตรงมากแล้วทีนี้ เวลาร้อง เวลาลองอ้าปากกว้างๆเดี๋ยวดูปากครูนะ ลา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  ลองไหมไหนลองอ้าปากกว้างๆเลย
ลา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 
ใช่ โอเคทีนี้ครูจะเล่นเป็นอย่างนี้ จะเป็นลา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 จำได้ไหมคะ ลองลองไหมอ่ะงั้นเราเอาขาขึ้นก่อนเราเอาจะเป็น อย่างนี้เนาะเห็นไหมโอเค one two three four ลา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 อย่างนี้นะ โอเคพร้อมยัง โอเค ลองนะ โอเคร้องเสียงดังๆได้เลยนะคะ ให้เวลามองกำแพงร้องก็มองกำแพงก็ได้ให้รู้สึกว่าเสียงเวลาตรงเข้าใส่กำแพง โอเคไหมโอเคสามสี่ลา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 อีกรอบหนึ่งไปลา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 ทีนี้ขาลงขาลงจะเป็นอย่างนี้ลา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 ไหนลองสิ
ลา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 
โอเค ทีนี้ขาขึ้นขาลงก็จะเป็นอย่างนี้ลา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 จำได้ไหมโอเคพร้อมกันนะสามสี่ลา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 ลองเลยลาลาลาอีกรอบหนึ่งตรงนี้ลา
ลา
สามสี่ลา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 ไหวไหมขึ้นไหวไหมขึ้นไปไหวอีกไหมโอเคลาให้ลงลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา ลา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  ไหลลงอีก ลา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  ลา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  อ่า เก่งมากร้องตรงทุกโน้ตเลยค่ะเวลา หูดีมากทีนี้ เราพูดคำว่า อ่า อ่า พร้อมกันนะ โอเคสามสี่ อ่า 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 โอเค โอเค ทีนี้หนูอยากร้องเพลง Die with a Smile ใช่ไหม โอเค